ขณะที่วันนี้มีข่าวสะเทือนใจนะคะเมื่อหนุ่มวัยกลางคนที่มีอาการป่วยทางจิต ถูกแม่บ่นนะคะแต่ว่าน้อยใจกระโดดจากบนชั้นสองของบ้านลงมาบนพื้นถนนเพื่อฆ่าตัวตายแต่แค่อาการขาหักเท่านั้นเอง โดยตำรวจโรงพักหาดใหญ่รับแจ้งเกิดเหตุคนที่กระโดดมาจากบ้านชั้นสองได้รับบาดเจ็บโดยจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า ซอย สิบ ถนนรัตนอุทิศในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีทุ่งเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่เข้าไปช่วยเหลือและก็นำตัวส่งโรงพยาบาล โดยทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนายอานนท์อุปถัมภ์อายุ สามสิบสาม ปีซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านอยู่ในสภาพที่ขาขวาหักจากการกระแทกลงมาจากบริเวณชั้นสองของบ้านซึ่งมีความสูงประมาณ สี่ เมตร ซึ่งจากการสอบถามนะคะแม่ของผู้บาดเจ็บบอกว่าสาเหตุที่ลูกชายกระโดดลงมาจากบ้านชั้นสองน่าจะมาจากอาการน้อยใจค่ะหลังจากที่เมื่อวานตอนเย็นถูกตัวเองบ่นตามประสาคนเป็นแม่ค่ะเนื่องจากลูกชายอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำงานอะไรประกอบกับมีอาการป่วยทางจิตและพยายามรักษาตัวมาโดยตลอดจึงอาจจะเกิดอาการน้อยใจและคิดมากก่อนที่จะกระโดดจากบริเวณชั้นสองของบ้านลงมาเพื่อหวังฆ่าตัวตายแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้เพียงแค่ได้รับบาดเจ็บเท่านั้นค่ะ